สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้เรื่องราวในรายการเจาะใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับผมว่าเป็นที่เข้าใจตรงกันทุกคนแล้วว่าการศึกษาเป็นคำตอบของ หลายๆคำถามหลายๆปัญหาที่มีอยู่ในทุกประเทศแต่คราวนี้ก็มีข้อมูลอยู่ว่ามีเด็กไทยนับแสนนับล้านคนที่หมดโอกาสในการศึกษาเพราะว่าความยากจนก็มีองค์กรหลายๆองค์กรที่พยายามจะให้ความช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้ให้เข้าสู่ระบบการเรียนการศึกษาให้ได้เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นผู้ก่อตั้งโครงการทุนการศึกษาให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลเรียกว่าแทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยให้ได้เรียนได้มีอาชีพได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยความเชื่อที่ว่าการให้การศึกษาคือการให้ทั้งชีวิต วันนี้เธอทำโครงการนี้มา 19 ปีแล้วจริงๆผมได้ข้อมูลมาว่าไม่ได้ทำแล้วก็เอาไปเล่าให้ใครฟังที่ไหนเพื่อจะโปรโมทอะไรแต่เป็นความตั้งใจซึ่งเดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟังว่าความตั้งใจนั้นคืออะไรรายการเจาะใจขอต้อนรับประธานคณะดำเนินโครงการทุนการศึกษาบริษัทกรุงไทยการไฟฟ้าคุณสงวนศรีสุทธิพงษ์ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พอบอกกรุงไทยการไฟฟ้าเราก็นึกถึงชาร์ปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณสงวนศรีผมเรียกพี่น้อยแล้วกัน
ค่ะ
พี่น้อยทำอะไรครับในบริษัทเป็นประธานบริษัทด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ กรรมการผู้จัดการก็คือคุณสุภชัยสุทธิพงษ์ชัย
ครับเป็นคุณสามี
ก็คือ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนตัวดิฉันทำงาน
เป็นหัวหน้าของกรรมการผู้จัดการอีกที
อันนั้นคุณดูพูดเอง
<laughs>
<laughs>
ฮะ
ดิฉันเพียงมาช่วยในเรื่องของกิจกรรมสังคม ก็คือทำโครงการทุนการศึกษา
ทำเรื่องโครงการทุนอย่างเดียวเลย
ค่ะ ทำอย่างเดียว ตำแหน่งหน้าที่การงานคือ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Western Property จำกัด
Property อสังหาเหรอครับ
อสังหาทำเรื่องของการพัฒนาแล้วก็บริหารอาคารสำนักงานให้เช่า ค่ะ
อ๋อโอเคเป็นธุรกิจแยกกันต่างหาก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะฮะ เมื่อ19ปีที่แล้วเกิดอะไรยังไงหรือมันก่อนนั้นอีกที่ทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดโครงการนี้ขึ้นครับ
จริงๆแล้วทางบริษัทกรุงไทยการไฟฟ้าเขาได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคม ในด้านของการเป็นเชิงของการให้ทางด้านวัตถุ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาคารเรียน
อ๋อฮะ
นะคะ หรือว่าการเข้าไปช่วยเหลือพัฒนา แต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะของสิ่งของ
รูปธรรมนะไปแก้ไปซ่อมแซมไปสร้างใหม่ไปอะไรอย่างนี้อาคาร
เป็นรูปธรรม ใช่ค่ะ อย่างเช่นการเดินสายไฟให้กับโรงเรียน
ครับครับ
ในถิ่นทุรกันดาร
ครับ
อะไรทำนองนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนทิศทางก็คือในปี 2544
อืม
ที่จะต้องการที่จะมาทำเรื่องของการสร้างคนค่ะ
ครับมันต้องเกิดจากไปเจอไปเห็นหรือมีอะไรยังไงก่อน
ก็เกิดจากการที่ในส่วนตัวเนี่ยได้ทำลักษณะของทุนการศึกษา อยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ
ครับ
ที่เป็นลักษณะการทำโดยส่วนตัวใช่ค่ะ
ส่วนตัวอ๋อ
เป็นนักเรียนทุนจำนวนทั้งหมด 25 คน ที่ต่อเนื่อง แต่ตอนนั้นคือทำตั้งแต่เด็กอายุประมาณ 3 ขวบเริ่มต้น
ทำไมอายุเลือกอายุน้อยจังอะครับเล็กๆ
เราก็จะเห็นการพัฒนาการเขา
เป็นเด็กแถวไหนฮะเด็ก
เป็นชุมชนแออัด คลองเตย
ครับ
และเสร็จแล้วกว่าที่เด็กคนแรกจะจบ พอวันที่เขาจบ
ก็ต้องเป็น10 ปี
ถูกค่ะ17 ปี
17 ปีก่อน19 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ทำตอน
จริงๆถ้านับตั้งแต่ทำมานี่มันก็เกิน30 ปี
ก็ใช่ค่ะพอเด็กคนแรกที่ทำส่วนตัวสามารถที่จะจบได้นะคะก็เหมือนกับเราเล่าเรื่องให้ครอบครัวฟัง ให้สามีฟังให้ลูกฟัง
ครับ
เราก็คิดไม่ถึงว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสามี
อืม
ที่ไปเปลี่ยนวิธีคิดของการทำกิจกรรมของสังคมของบริษัท เปลี่ยนจากการที่ทำเป็นรูปธรรมมาเป็นเรื่องของการพัฒนาคน
อืม ก็แปลว่า17 ปีนั้นพี่น้อยได้สะสมข้อมูลความรู้
ใช่ค่ะ
ข้อผิดพลาดประสบการณ์กับการ
ใช่ค่ะ
ดูแลเรื่องจะส่งเสียเด็กสักคนให้ได้ดิบได้ดีมีความรู้ไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้อะไรมาบ้างครับที่ได้เป็นชุดความรู้มาเพื่อสร้างโครงการนี้ครับ
ใช่ ใช่ เยาวชนในต่างจังหวัดกับเด็กในชุมชนแออัดที่คลองเตยจะมีลักษณะที่ต่างกันมาก
ครับ
สิ่งที่เหมือนกันคือความยากจน
ครับ
แต่สิ่งที่ต่างกันคือสิ่งแวดล้อม
ครับ
คือแน่นอนที่สุดก็คือความยากจนเป็นอุปสรรคที่ทำให้พ่อแม่จะต้องเอาลูกออกกลางคัน นี่คืออุปสรรคอันดับแรกเลย
ต่อให้เราบอกว่าเราออกค่าเรียนให้ช่วยค่าใช้จ่าย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยเขาก็ออก
ใช่ค่ะ อันที่สองก็คือการที่พ่อแม่ยังไม่มีความรู้ที่เพียงพอบางครั้งคือต้องการเอาเด็กมา ทำหากินตั้งแต่เด็ก
ต้องการแรงงาน
ต้องการแรงงาน
โอเคพอเราได้ชุดข้อมูลนี้เราก็จะสร้างโครงการที่ใหญ่กว่าเดิมจะใช้บริษัทเข้าไปสนับสนุน
ค่ะก็ใน process ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือขบวนการของการที่เราจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมา
แปลว่าไม่ได้ให้แค่ค่าเล่าเรียนถูกไหมครับ
ถูกค่ะเพราะว่าเด็กที่เขาเรียนหนังสืออยู่ในภาครัฐเขาเรียนฟรีอยู่แล้วตามนโยบายรัฐ
ภาครัฐมีระบบนี้อยู่
ถูกเราคือไป support ส่วนหนึ่งก็ให้กับพ่อแม่ของเขา
ครับ
ค่าเสื้อผ้าค่ารองเท้านะคะหรือว่าอุปกรณ์การเรียนบางอย่างที่ต้องเสริม
ที่พักไหม
ที่พักจะเกิดเมื่อเด็กคนนั้นจบใน ระดับหนึ่งเช่นจบม.3 แล้วสถาบันของเขาไม่มีม.ปลายเขาต้องย้ายที่อยู่
อ่าฮะ ครับ ครับ
เราก็จำเป็นต้องช่วยเขาต่อไปนะฮะ
ก็คือทำไงก็ได้ให้ไปต่อ
ให้เขาจนกระทั่งเขาจบในสาขาที่เขาประกอบอาชีพได้
ทุกคนจะต้องจบถึงขั้นไหนครับ
ตามสุดก็คิดว่าน่าจะปวช
ปวช
ปวส
ปวส
ค่ะแล้วก็อุดมศึกษา
อุดมศึกษาปริญญาตรีไปเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อเริ่มโครงการมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากการทำแบบส่วนตัวบ้างครับ
ของเด็ก 25 คนแรกเนี่ย กิจกรรมก็คือการที่เราพาตัวเองไปเจอที่มูลนิธิไปเจอพ่อแม่ของเด็ก
ครับ
แล้วก็นั่งพูดคุยกับเด็กพอเราต้องมาทำนักเรียน 1,000 คน
เป้าหมายของเราคือ 1,000 คน
1,000 ทุน
เริ่มจาก3 ขวบไหมอันนี้
อ่ะไม่อันนี้คือม.1
และจะไปจนกว่าจะอุดมศึกษาหรือปวชหรือปวส
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
1,000 คนนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีจนกว่าเขาจะจบ
ถูกค่ะ ถ้าเขา
แล้วใครจบไปก็เอาคนใหม่เข้ามาเติมให้เป็น 1,000 คนอีก
ใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้ทำมา 19 ปีก็จะมีทุกปีก็จะมีคนจบแหละ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็จะเติมไปเรื่อยๆ
ซึ่งตอนนี้ เราตัดสินใจว่าโครงการทุนจะจบในปี 2569 อีก 6 ปี
อีก 6 ปี
เพราะฉะนั้น 3 ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รับนักเรียนทุนแล้ว
อ๋อจะให้ครบให้ที่เหลืออยู่เนี่ยไปจนครบ
เพื่อ ถูกใช่ค่ะ
อ๋อใช้เป็นทุนไปแล้วเท่าไหร่ฮะพอจะบอกได้ไหมครับ19 ปี
19 ปีตอนนี้ก็น่าจะ 300 กว่าล้าน
300 กว่าล้านบาทที่ลงให้เด็กๆแล้วเดี๋ยวเล่าดูนะครับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันคุ้มค่าขนาดไหน
ค่ะ
นะฮะเริ่มโครงการ 1,000 คน เราจะเริ่มจากอะไรก่อนฮะเห็นบอกว่าเริ่มต้องเริ่มกลายเป็น ไปเจอก่อน
ภารกิจที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราต้องพบ ผู้ปกครองทั้งหมดของ 1,000 ทุนนี้ กับพร้อม
คุณน้อยต้องไปพบเองหมด
ตอนนั้นไปพร้อมกับสามี
อ่าฮะ
นะฮะ
1,000 คนนี้จากกี่จังหวัดครับ
ทั้งหมดตอนนั้น 76 จังหวัด
แล้วยังไงเราต้องไปกี่จังหวัดครับ
วิธีคือจะเป็นอย่างนี้ค่ะเราอยู่1จังหวัด นะคะไปถึง1จังหวัดแล้วทางกระทรวงศึกษาธิการช่วยเรานะคะในการที่จะพู จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็พาเด็กทั้งหมดมาเจอกันที่
อ๋อ นัดวันกันว่าวันนี้นะเด็กเด็กที่น่าจะเข้าข่ายโครงการหรือเข้าเกณฑ์
ใช่ค่ะ
มาเจอกันเพื่อฟังรายละเอียดว่ากติกาจะเป็นอย่างไรเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์
ใช่ ถูกค่ะ ค่ะ
ดีที่สุด
ใช่ค่ะคือฟังวัตถุประสงค์เราฟังนโยบายของเรา
ครับ
นะคะแล้วก็ความตั้งใจของเราที่สำคัญนะคะความตั้งใจที่เราต้องการช่วยเหลือบุตรหลานของเขา
ครับ ครับ
นะคะและที่สำคัญก็คือ คำมั่นสัญญา ที่เรา
จากเขาใช่ไหม
จากเขา
และจากเราด้วย
ถูกเขาก็จะไม่ทิ้งเราเราก็จะไม่ทิ้งเขา ค่ะ
หมายถึงว่าหนูอย่าเลิกเรียนนะ
เขาไม่ทิ้งเรา
แล้วก็ฝั่งฉันก็จะส่งหนูไม่ทิ้งหนูเหมือนกัน
เราต้องบอกว่าคำมั่นสัญญานี้ต้องมีกับพ่อแม่
ฮะ
นะคะเพราะเด็กม.1 ตอนนั้นยังเล็กมาก
เด็กน้อยมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าปาร์ตี้ที่สำคัญคือบริษัท
ครับ
ผู้ปกครอง
ครับ
แล้วก็สถาบันการศึกษา
ครับ
โรงเรียนที่เด็กอยู่
ครับ
นะคะสามปาร์ตี้ตรงนี้สำคัญที่สุด คือต้องมีความเข้าใจตรงกันของเด็ก
เด็กเหล่านี้มาจากไหนครับ 1,000 คัดเลือกมาจากไหนยังไงครับ
ตอนนั้นคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยาตอนนั้นท่านเป็นเลขาธิการของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
ท่านเป็นหนึ่งในกรรมการที่ปรึกษา
ของโครงการอ๋อ
โครงการใช่ค่ะ ท่านเป็นผู้คัดเลือกเด็กทั้งหมด 1,080 ทุนให้เราครั้งแรก ค่ะ
มีกติกาว่าเด็กจะต้องอะไรบ้างถึงจะอยู่ในโครงการได้ครับ
หนึ่งเป็นเด็กที่มีความตั้งใจว่าต้องการเรียนหนังสือ
อยากเรียนหนังสือ
ค่ะ
อันนี้น่าจะดูจากคะแนนได้
ถ้า คะแนนคืออย่าต่ำกว่า 2.0
ฮะ
แล้วก็เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีนี้ดูจากพ่อแม่และครูให้ความเห็นได้
ครูเป็นคนให้ความเห็น
ครูเป็นคนให้ความเห็นได้
ใช่ค่ะแล้วก็
3
ต้องเป็นเด็กยากจน
อันนี้เราเจอพ่อแม่อยู่แล้วเราเช็คได้
ใช่ใช่
แล้วเด็กต้องรักษาสภาพอะไรยังไงไหมครับต้องไม่ต่ำกว่า2ไปเรื่อยๆหรือยังไงไหมครับ
ต้องบอกว่าคำว่า 2.0 นี่หมายถึงว่าอย่าต่ำกว่านี้แต่อัตราเฉลี่ยในเวลานี้นะคะ ผลการเรียนของเด็กจะอยู่ที่ประมาณ 2.75 ขั้นต่ำ ค่ะ
ก็คือเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนเก่งในระดับที่ดีเลยล่ะ
คืออาจจะเป็นความมั่นคงและมั่นใจที่เขา รู้ว่าเขาจะได้เรียนหนังสือตลอดไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มันส่งผลในสิ่งที่ทำให้เด็กนั้นมีความมุ่งมั่นในการที่จะเล่าเรียนหนังสือต่อไป
เมื่อเด็กเข้ามาอยู่ในโครงการแล้วนอกจากเขาไปใช้ชีวิตเรียนหนังสือของเขาแล้วเราจะเจอกับเขาหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกันครับ
กิจกรรมที่เราพบกันทุกปีในเดือน
ทุกคนด้วยใช่ไหมฮะ
ทุกคนในเดือนตุลาคมที่เราจัดกิจกรรมค่าย
ครับ
นะคะเราเรียกกิจกรรมนี้ว่ากิจกรรมปฏิบัติธรรมในเริ่มต้นเนี่ย กิจกรรมปฏิบัติธรรมนี้เป็น กิจกรรมหลัก ที่สำคัญอย่างยิ่งของโครงการทุน
ครับ
คือที่เราต้องส่งเสริมทางด้านของศีลธรรมและจริยธรรม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น สถาบันที่จะทำกิจกรรมนี้ให้เราก็คือที่วัด
ท่านตั้งใจจะปลูกฝังอะไรจากกิจกรรมนี้ครับ
คุณธรรม
คุณธรรมจริยธรรม
จริยธรรมความซื่อสัตย์ความกตัญญูวิทยากรคือพระสงฆ์
ครับ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่จะเติมท้ายในกิจกรรมทุกครั้งที่เวลามาพบก็คือทัศนศึกษา
เป็นยังไงครับ
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่วันครับ
ทั้งหมด10 วัน พอต่อมาเนี่ย ด้วยความเปลี่ยนแปลงของสังคมมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ความรู้ที่ต้องมีมากขึ้น
ครับ
ก็ทำให้กิจกรรมที่เราทำ10 วันเนี่ยเราต้องเติม วิชาการอย่างอื่นที่เป็นความรู้ทักษะอย่างอื่นใส่เข้าไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
กิจกรรมปฏิบัติธรรมก็จะเหลืออยู่4 วัน
ครับ
ทัศนศึกษายังคงต้องมี
ครับ
สันทนาการจำเป็นต้องมี
ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเสริมทักษะความรู้ละ
ประเภทไหนฮะความรู้
ให้เรื่องของแรงบันดาลใจ ให้เรื่องของความเข้าใจของการศึกษา ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคิดเป็นการวิเคราะห์
อ๋อ
นะคะการตั้งเคสคิด
ฮะ เห็นบอกมีการคุยส่วนตัวกับเด็กๆทีละคนด้วยเหรอครับ
ในวันสุดท้ายของกิจกรรมก็จะมีพิธีการหนึ่งก็คือเรียกว่าพิธีกตัญญูหลักก็คือต้องการเสริมสร้างความกตัญญูที่มีต่อบุพการี
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นความกตัญญูที่มีต่อผู้ให้ทุน
ครับ
นะคะ ซึ่งกิจกรรมตอนที่มีพิธีกตัญญูนั้นก็จะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสพูดคุยกับเด็ก
อืม
เด็กก็จะเข้ามาหาเราเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัว
ครับ
ทีละคน เขาก็จะคุยในสิ่งที่เขาอยากถามอะไรเรา หรือเราอยากจะรู้จักมากขึ้นกับเขา มันก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะของการ discussion
อืม
นะคะแล้วก็จาก discussion ก็กลายเป็น coaching ซึ่งสิ่งเหล่านี้
ตัวคุณน้อยกลายเป็นโค้ชให้เด็ก
ใช่ค่ะ
ผมเดาว่าถ้าเจอกันทุกปีแล้วเด็กเราต้องเห็นเขาโตเรื่อยๆเหมือนเป็นลูกที่เจอกันปีละครั้งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
อบรมทีกี่คนครับ
มันเป็นค่ายมัธยมต้นมัธยมปลาย
หมายถึงว่า สมมติมัธยมต้นก็จากเหนือจากอีสานจากใต้จาก
ทั้งหมดรวมกัน
มาเจอกันเลย
ถูกมัธยมต้นมัธยมปลายรวมกัน
ปลาย แล้วก็
แล้วก็ค่ายอาชีวะ
อาชีวะ
แล้วก็ค่ายอุดมศึกษา
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้
สามค่ายถ้าคิดไปก็ค่ายละ300อ่ะถ้าคิดเท่าๆกัน300กว่า
300
300นี่คุยทุกคนเหรอฮะเดี่ยวๆทีละคน
คือ สูงสุดที่เคย มากสุดในค่ายหนึ่งก็ประมาณ500คนนั่นคือปีละ
คุณน้อยคุยได้กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
น่าจะ6 โมงเย็น
6 โมงเย็นด้วยเหรอ
ค่ะเพราะว่าพิธีกตัญญูจะเริ่มประมาณ 3-4 โมง
ไปจนถึง
ไปจนถึงเที่ยงคืนกว่า ตีหนึ่ง
เด็กที่คุยคนแรกนอนไปแล้ว เด็กคนสุดท้ายต้องนอนแล้วตื่นขึ้นมาคุย
ทีมงานเขาจะมีกิจกรรม
อ๋อ
<laughs> ใช่
ฮะฮะ
แล้วเราก็จะ
ไม่เหนื่อยแล้วฮะ
ก็ไม่เหนื่อย เราคิดว่ามันเป็น ปีหนึ่งเพียงแค่8 ชั่วโมงอะ
สิ่งที่ได้รับฟังจากเด็กถึงสิ่งที่ได้คุยกับเด็กมีอะไรที่ยังแบบประทับใจหรือนึกขึ้นได้ตอนนี้
เรารู้เลยว่าการพัฒนาการความคิดเขาดีมาก เขาดีขึ้นทุกๆปีนี่คือสิ่งที่เราเห็น
อืม
แล้วมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราใส่ในกิจกรรมลงไปทั้งหมดเนี่ยไม่เสียเปล่า คำถามที่เขาถามหรือการที่เราบอกอะไรไปแล้วเขา พูดไปแล้วเขาคิดไปปฏิกิริยาทุกอย่างสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเราสนทนากัน
ครับ
เราก็จะสามารถรู้ว่าอีกข้างคิดยังไง
อืม
นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่มันคุ้มค่าถึงแม้เราจะบอกว่าเราเป็นผู้ให้ทุน แต่เราต้องพูดกับตัวเองว่าเราไม่ใช่เจ้าของชีวิต
อืม
นะคะ เราเป็นเพียงผู้ให้โอกาส
อืม
เราทำหน้าที่เหมือนโคชชิ่ง นะคะ
ครับ
และเราจะต้องไม่ไปตัดสินใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ไปหวังผลตอบแทน
อืม
นี่คือหลักการที่สำคัญของการที่เราทำงานแบบนี้
มีจำได้สักเคสสองเคสยกเป็นตัวอย่างได้ไหมครับว่าอ๋อเออนี่อันนี้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่เขามีความตั้งใจต้องการเรียนเป็นทูต
ตอนนั้นเขาอยู่ชั้นอะไรครับที่มาถาม
มัธยม
โอ้
สิ่งที่เราโคชชิ่งก็คือถ้าเราจะเป็นทูต เกรดเฉลี่ย เขาควรจะต้องเป็นยังไง
อืม
นะคะสาขาที่เขาจะต้องไปถ้าเขาได้รับการโคชชิ่งแบบนี้
เขาก็มีเป้าแล้ว
เขาก็จะเตรียมตัวละวิชาที่เขาจะต้องเรียนเสริม
อืม
ความรู้รอบตัวทั้งหมดที่เขาจะต้องมี
ถึงวันนี้เด็กคนนั้นอยู่ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เขาอยู่รัฐศาสตร์ละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยังไปในทิศทางที่ใช่อยู่
ยังไปในทิศทางใช่ค่ะ
แล้ว ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมเดาคือการวัดความสำเร็จ มีวิธีวัดมีอะไรอย่างไรครับ
ถ้าการวัด ในสิ่งที่เรามองเห็นนะคะก็คือ
อืม
วุฒิการศึกษาที่เขาจบ
อืม
นะคะสมมติว่าเด็กที่จบปวช เราก็ถือว่า เขาตัดสินใจชีวิตว่าเขาปวช
อืม
นะคะเราจะบอกเขาเสมอว่าถ้าเขาออกไปทำงาน2 ปี วันนี้เป็นกลายเป็นเกณฑ์นะคะ ว่าถ้าออกไปเรียนไปทำงาน2 ปีแล้วแล้วเขาตัดสินใจจะเรียนต่อเราจะให้ทุนต่อ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแบบว่าอ๋อหนูอยากจบปวชเพราะว่าหนูคิดว่าอยากจะทำงานนี้ไปทำแล้วเกิดเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยสงสัยต้องการวุฒิสูงกว่านี้ความรู้เก่งกว่านี้
ถูก
เราก็ให้ทุนกลับมารับทุนอีกที
ใช่ ค่ะ
เรียนต่อได้
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้คือการวัด
แบบที่หนึ่งคือเห็นเป็นรูปธรรมจบอะไรสักอย่างที่เราบอกไว้
ตัว ใช่ ใช่นะคะ สิ่งที่เราวัดได้อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์และความกตัญญู
ครับ
ที่เราวัดจากการที่เขามาเข้าค่ายกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถวัดและมองเห็นได้
อืม
แต่ตัวตนของสิ่งที่เขาเป็นอยู่นั้น
ครับ
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเขา
อืม
นะคะ ในความสำเร็จในสิ่งที่เราให้ในทักษะชีวิตกับ ความรู้ในความเป็นมนุษย์ทั้งหมดที่เราให้ไปกับเขาเนี่ย คือสิ่งที่เรา ได้แต่หวัง และประเมินว่า สิ่งที่เราเติมไปทั้งหมดใน10 ปีในบนตัวเขาตลอดเวลามันคงจะอยู่บนตัวเขาเกาะอยู่ในตัวของเขานะคะแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเขาได้
อืม
ใน5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสิ่งที่ดิฉัน มองว่า ถ้าโครงการทุนจะต้องจบในปี 2569 ดิฉันถามว่า ดิฉันจะให้โครงการจบลงไปโดยที่ดิฉันยังไม่สามารถตอบคำถามคำหนึ่งว่าความสำเร็จนั้นคือแท้จริงหรือเปล่า ไม่
อ๋อ
นะคะ
เรียนจบแล้วอาจจะไม่อยากทำงานไม่ทำอะไรเลย
ถูกนะคะแล้วโปรเซสทั้งหมดที่เราใส่ลงไปวิชาความรู้ทั้งหมดที่เราใส่ลงไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิธีที่ถูกไหมของคำว่าการสร้างคนคุณภาพ
หรือเปล่า อืม อืม อืม
อันนี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้เราตัดสินใจที่ทำงานร่วมกับทาง งานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล
อืมฮึ
นะคะ ที่จะมาประเมินผลลัพธ์
ครับ
ในความสำเร็จที่เราทำมาทั้งหมด แล้ว
แปลว่าการประเมินนี้จะเกิดหลังจากเขาเรียนจบแล้วไปดูต่ออีกว่า
ถูกค่ะ
แล้วเขาใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไหมประสบความสำเร็จไหมเลี้ยงดูครอบครัวได้ไหม
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คณะอะไรฮะคณะอะไรของมหิดลฮะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
ประมาณว่าเขาจะทำอะไรฮะอยากรู้
โจทย์ที่ดิฉันตั้งให้กับเขาก็คือดิฉันไม่ได้เชื่อความสำเร็จของตัวเอง ในสิ่งที่เราทำทั้งหมดถ้าเราคิดว่ามันสำเร็จมันก็สำเร็จอะเพราะเด็กจบ
อ่าฮะ
ตามเป้าหมาย
ครับ
นะคะ เด็กคงเป็นเด็กดี เพราะว่าเราเห็นเขามา10
อ่า
ปี
ครับ
แต่พอเขาจบไปแล้วเขามาเจอกับเราในวันชมรมศิษย์เก่า
ครับ
เราเห็นการไต่เต้าในอาชีพของเขา
ครับ
นะคะสิ่งเหล่านี้เราวัดได้ในภาพที่เราเห็น คือถ้าสมมติว่าคุณทำโครงการแล้วคุณบอกว่า เราเชื่อว่าเราทำแล้วประสบความสำเร็จ
สำเร็จ แต่พี่น้องไม่อยากมีคาใจว่าเฮ้ยมันสำเร็จจริงไหมเลยจะให้เขาทำวิจัย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสำเร็จจริงของพี่น้อยคือยังไงครับ
อ้าว นี่ เดี๋ยวลูกเราอ่ะก็จะเรียนจบป.6 แล้วนะ <laughs> จะได้ไปเรียนต่อในเมืองกันสักทีหนึ่ง
เฮ้ย เรียนตรงเรียนต่ออะไร ลูกฉันไม่ต้องเรียนแล้ว ช่วยทำมาหากินดีกว่า
เอ้า
ครูจะมาแจ้งว่า เราได้ทุนเรียนต่อนะ กลับไปเรียนได้แล้ว
คือถ้าสมมติว่าคุณทำโครงการแล้วคุณบอกว่า เราเชื่อว่าเราทำแล้วประสบความสำเร็จ
สำเร็จ แต่พี่น้องไม่อยากมีคาใจว่าเฮ้ยมันสำเร็จจริงไหมเลยจะให้เขาทำวิจัย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสำเร็จจริงของพี่น้อยคือยังไงครับ
คำตอบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เด็กตอบไม่ใช่เรา
เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ตั้ง
เราไม่ได้บอกว่า
เราไม่ได้สร้างรูปแบบไว้ว่าเขาจงเข้ามาเป็นบล็อกนี้แล้วจะบอกว่าสำเร็จ
ถูก ใช่ ถูกค่ะ
แต่ละคนจะสำเร็จไม่เหมือนกันสักคน
ถูกถูกค่ะถูกค่ะใช่ค่ะ
น่าสนใจมากนี่คือเหตุผลว่าต้องทำวิจัยแล้ว
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราทำมาแบบนี้ทุกปีทุกปีเราใส่กิจกรรมตรงนี้โอเค
แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เราประเมินว่าทุกปีมีเด็กมาเข้าร่วมกิจกรรมมันก็วัดได้ว่าโอ้มันต้องมีความสำเร็จเพราะว่าเด็กบางคนมาเข้ากิจกรรม อยู่โครงการทุน10ปีมาเข้ากิจกรรม7ปีถามว่าวัดได้ไหมสำเร็จวัดได้แต่หลังจากนั้น10ปีที่เขาออกไปใช้ชีวิต อันนั้นคือสิ่งที่น่าติดตาม
ผมมีข้อมูลอันหนึ่งน่าจะเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมไหมพี่น้อยลองฟังดูนะครับข้อมูลจากโครงการบอกว่า ปัจจุบันเรามีนักเรียนทุนอยู่ประมาณ700กว่าคน700กว่าคนนี้เป็นระดับมัธยมศึกษา180คนเป็นสามเณร17รูปอาชีวะ123คนอุดมศึกษาประมาณ 50% 440คนส่วนที่สำเร็จการศึกษาไป 1,340 คน เป็นจบปริญญาตรี940คนจบอาชีวศึกษา400คน นักเรียนทุนที่ จบมาทำงานมีหลากหลายวงการ มีคุณหมอ9ท่าน มีพยาบาลด้วย มีผู้ช่วยแพทย์ แล้วก็มีที่ไปเป็นคุณครูอยู่บนดอยเป็นคุณครูอยู่ในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กลับไปปลูกข้าวทำเกษตรพอเพียงมีนักกีฬารักบี้ทีมชาติมีตำรวจมีผู้สื่อข่าวมีวิศวกรมีช่าง และเป็นพระก็มี
ใช่
ที่สอนหนังสือให้เด็กนักเรียนในสังกัดกทมด้วย
ยกตัวอย่าง อาจจะเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของทางโครงการก็ได้นะคะว่า เราคิดไม่ถึงว่านักเรียนที่ยากจนคนหนึ่งที่พ่อเสียตั้งแต่เด็ก จะว่าด้วยโครงการทุนสนับสนุนด้วย แต่ก็ต้องอยู่บนตัวเขามากๆนะคะกว่าที่เขาจะสามารถสอบผ่านมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ ครับ
จนกระทั่งเขาได้เป็นแพทย์ แต่เขาหวนกลับไปเป็นแพทย์ตามชายแดนคือบ้านเกิด
ไปช่วยคนที่ลำบาก
ถูกต้อง ถามว่า ดิฉันวัดความสำเร็จได้ไหมได้
ฟังดูมันก็งดงามนะครับ
ใช่ค่ะ
เหล่านี้เป็นความสุขไหมครับ
ถ้าถามว่าความสุขก็ต้องตอบว่าใช่ต้องบอกว่าทำอย่างมีความสุขและทำอย่าง เป็นสัญชาตญาณ เป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีใครมาบอกเรา ไม่ว่าเรามองเห็นสิ่งใด เราได้ฟังข้อมูลอะไร มีเคสอะไรเกิดขึ้นในสังคม
ครับ
เราก็อยากส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับพวกเขา ให้ ดูเป็นตัวอย่าง ให้ดูเหตุการณ์ที่เป็นทั้งดีและเหตุการณ์ที่เป็นทั้งลบ
ครับ
นะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ครับ
ถ้านักเรียนทุนที่เป็นศิษย์เก่า เราก็จะส่งเหล่านี้ไปที่ Facebook ของศิษย์เก่า
อ๋อเราคอยแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราเจอแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับเขาให้กับเขาเสมอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนมีลูกแล้วก็คอยส่งข้อมูลต่างๆให้ลูกไปเรื่อยๆ
อาจจะ ทำนองนั้น
มีชุมนุมศิษย์เก่าบ่อยไหมครับ
ปีละครั้ง
อ๋อปีละครั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไม่นับความสุขสิ่งที่คุณน้อยและผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในโครงการนี้ได้รับกลับมา
ถ้าวันที่เราเจอเขาและเรารับทราบในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เราก็ต้องตอบว่าเราภูมิใจ
อืม
นะคะ แต่ถ้า ในระหว่างที่เราอยู่ใน process ของการทำตลอดเวลา ดิฉันจะถือคติว่า ถ้าคุณทำความดีอะไรก็ตามคุณทำไปแล้วคุณก็ทิ้งมันไปแล้วคุณก็เดินหน้าต่อไป
อืม
ค่ะ เท่ากับว่าเราไม่ต้องแบกความดีและเราไม่ต้องแบกความไม่ดี
อืมอืม
ค่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำต่อไป ทำจนถึงวันที่เราบอกว่านักเรียนทุนจบหมดแล้ว เพราะฉะนั้น การที่เราทำไปเรื่อยๆมันไม่ต้องมีคำว่าหน้าที่ ไม่ต้องมีสิ่งที่มาไม่ต้องมีอะไรที่มาบอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้
ครับ ครับ
มันเป็นสัญชาตญาณทั้งหมด ที่เราต้องทำ ที่เราควรทำที่เราจะทำที่เราอยากทำ ไม่มีคำใดคำหนึ่งที่เป็นคำจำเพาะเจาะจง
อยากจะฝากกำลังใจให้กับใครที่กำลัง อยากจะทำอะไรดีๆให้กับสังคมไหมครับ
ในองค์กรทุกองค์กรหรือไม่ว่าส่วนบุคคลหรือไม่ว่าบริษัท จะทำอะไรก็ได้
อืม
นะคะเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น นะคะเพียงแต่ว่า ถ้าเราเลือกที่จะทำในเรื่องของคำว่าคน มันไม่ใช่เพียงแค่เงิน
อืม
มันมี process
ครับ
มีขบวนการมีสิ่งที่เราต้องค่อยๆสร้างเขาขึ้นมา เหมือนกับตอนที่เราตั้งโครงการมา พอมาถึงปี 2557 ประมาณเนี้ยค่ะ คือเราอยู่ในธุรกิจ เราก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่าอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเรานะคะ มันจริงๆแล้วมันต้องการคนที่จบการศึกษาในสายอาชีวะ
ใช่มีคนพูดอันนี้เยอะมาก
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้คำว่าคุณให้ทุนโดยที่คุณไม่เคยไปสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
คุณก็ได้ชื่อว่าคุณทำความดีเหมือนกัน แต่เมื่อถ้าหากว่าคุณทำในสิ่งที่คุณกำลังจะ ให้กับเขานะคะ ในการที่เขาควรจะได้การศึกษาที่ดีและถูกต้อง คุณก็ต้องลงไปออกแรง
อืม
เพื่อที่จะต้องไปทำค่ายการแนะแนวการศึกษา มันก็ทำให้สิ่งที่เงินที่คุณให้กับคำว่าทุนกับมนุษย์คนหนึ่งมันมีคุณค่ามากขึ้น เพราะ คนคนนั้นมีความคิดที่ถูกต้องมากขึ้นสิ่งที่ทุกคนคิดว่าปริญญาตรีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณค้นหาตัวเองเจอไหม
อืม
แล้วคุณเรียนไปตามทักษะตัวเองจริงไหม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราใช้เวลา3 ปี
อืม
3 ปีในการพูดง่ายๆเหมือนกับขบวนรถไฟกำลังเดินวิ่งตรง แล้วจู่ๆหักมุมตัวอยู่
ครับ
เพื่อที่จะพาทั้งหมดในเด็กทุนทั้งหมด คิดใหม่ให้หมด
อ่าคิดในชุดความรู้ที่ถูกต้อง
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะพาให้เด็กคิดให้ถูกต้อง <laughs> เราต้องคิดให้ถูกต้อง คุณอยากจะได้ชื่อว่าให้ทุนแล้วให้เขาเรียนจบอะไรก็ได้แล้วไม่มีงานทำไหม
อืม
ฮะ3 ปีที่เราทำค่ายขึ้นมาปีหนึ่งปกติเราทำ1ค่าย ในเดือนเมษายน
ครับ
เราต้องมาทำค่าย อีกครั้งหนึ่งจากพฤศจิถึงกุมภา3ค่ายติดต่อกันก็คือการแนะแนวการศึกษาค่ายที่สำคัญที่สุดคือการค้นหาตัวเองอันนี้แหละคือสิ่งที่เราคิดว่า มันคือการเติมเต็มคุณค่า งานที่เราทำมากๆ
สุดท้ายครับในฐานะที่อยู่กับเด็กมาเยอะมากคุยกับเด็กมาเยอะมากเห็นปัญหาเห็นวิธีแก้เห็นโลกเห็นความเป็นไปมีคำแนะนำอะไรสำหรับเด็กๆบ้างครับ ในวัยศึกษา
อันดับแรกคือ เอาปิดตำราก่อน
ปิดตำราก่อน
ถามตัวเอง
อืม
นะฮะ รู้จักตัวเองกี่ข้อ
อืม
เขียนลงไปเลย1 2
รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้างฉันเก่งวาดรูปฉันเก่งภาษาอังกฤษอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อ่า
ฉันชอบอะไรฉันไม่ชอบอะไร
อืม
ฉันเกลียดอะไร นะฮะ
อืม
ฉันเก่งอะไร
อืมแล้วฉันไม่เก่งอะไร
นะฮะ และฉันไม่เก่งอะไรชาตินี้ก็ไม่มีวันจะชอบมันเลย
อ๋ออันนี้ไม่ชอบมาก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขียนให้หมด
ใช่แล้วก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆ ตัดข้อความที่คุณเขียนออกไป จนกระทั่งคุณพบตัวเองก่อน
นั่นคือคำแนะนำให้กับเด็กๆทุกคน
ใช่
ขอขอบคุณแล้วก็ผมขอขอบคุณทุกองค์กรที่ช่วยเหลือเด็กๆวันหนึ่งเราจะเห็นสังคมเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะเด็กๆเหล่านั้นจะโตเป็นผู้ใหญ่คุณภาพของประเทศแล้วเขาก็จะอาจจะออกไปทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆขยายกันออกไปขอบพระคุณครับคุณสงวนศรีสุทธิพงษ์ชัยครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ